และค่ะกลับมาดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มทะลุฟ้าและกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะจัดกิจกรรมเดินหยุดขังเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองค่ะโดยกลุ่มทะลุฟ้านั้นเนี่ยเขาเริ่มนัดกันรวมพลที่ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะแล้วก็เดินไปที่ศาลอาญารัชดาโดยมีกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมรอเตรียมการอยู่เพื่อรอฟังคำสั่งไต่สวนประกันตัวสี่แกนนำอันได้แก่เพนกวินนะไผ่ดาวดินไม้จาดนอกแล้วก็อานนท์นำพาสี่คนคือจะไปกดดันศาลให้ปล่อยสี่คนนี้
ครับ
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเศษๆเป็นต้นมาที่บริเวณรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ทางออกที่หมายเลขห้าหน้าศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ค่ะก็เริ่มมีประชาชนเดินทางมารวมตัวกันโดยมีนายโชคดีร่มพฤกษ์ศิลปินเพลงเพื่อราษฎรยืนร้องเพลงและเล่นดนตรีระหว่างรอการเดินขบวนและมีการติดป้ายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองและป้ายปล่อยเพื่อนเราที่รั้วของศูนย์การค้า ถัดมานายธนัทธนากิจอำนวยให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนร่วมเดินขบวนว่าทางเพื่อนเตรียมของขวัญเอาไว้ให้เพื่อนถ้าหากว่าเพื่อนได้ออกมาการเดินวันนี้สามกิโลเมตรให้ทุกคนเดินไปด้วยกันคุยกันเพลินๆเดี๋ยวก็ถึงถัดมานางสาวปนัดดาสิริมาสกุลหรือว่าตงทะลุฟ้าพูดถึงจุดประสงค์ในการทำกิจกรรมก็เพื่อจะส่งเสียงและยืนยันสิทธิการประกันตัว นักโทษการเมืองทุกคนควรมีสิทธิประกันตัวและที่ออกมาเรียกร้องออกมาใช้สิทธิ์มันคือไม่ได้สร้างความวุ่นวายแต่ต้องการให้ศาลนั้นพิจารณาทบทวน คือไม่ได้มีการยื่นเงื่อนไขใดๆแต่จะให้หยุดเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ได้มันเป็นสิทธิ์ในการเรียกร้องของพี่น้องประชาชนทุกคนการเรียกร้องทางการเมืองเป็นสิทธิ์อันพึงมีของประชาชนมาตั้งแต่เกิดซึ่งรู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องยื่นเงื่อนไขอะไรเพราะเราถูกกำหนดให้มีสิทธิ์นี้มาในตัวของเราเองอยู่แล้วทีนี้เพื่อนเนี่ยอยู่ในเรือนจำมาหลายเดือนแล้วไม่ไหวแล้วจึงต้องเกิดการรวมตัวกันเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งจึงอยากเชิญชวนคนที่ดูไลฟ์เนี่ยอย่าดูไลฟ์นะให้ออกมามาออกมาส่งเสียงยืนยันว่าเพื่อนมีสิทธิ์จะได้รับการประกันตัวการที่เพื่อนเนี่ยเห็นต่างมันไม่ใช่เรื่องที่เพื่อนจะต้องไปอยู่ในคุกปีใหม่นี้เพื่อนกับเราจะต้องได้กลับบ้านด้วยกัน อยากจะเรียกร้องให้ทุกคนออกมาที่จะช่วยเพื่อนของเราถ้าใครมาเดินไม่ทันให้ไปดักเจอกันหน้าศาลเลยมาช่วยกดดันมาช่วยส่งเสียงมาทวงคืนสิทธิ์ของเพื่อนสิทธิ์ที่ทุกคนพึงมีพึงได้และมันเป็นสิทธิ์ที่เราต้องได้รับการประกันตัวแม้จะเป็นนักโทษการเมืองก็ตามทีทีนี้ก็มีการตั้งคำถามล่ะค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมก็ตั้งคำถามกับกระบวนการยุติธรรมในปัจจุบันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยนี้ สิ่งที่พวกเขาต้องการเนี่ยต้องการจะยืนยันว่าเราต้องการสื่อสารให้คนในคุกได้รู้เพื่อเราได้รู้ว่าพวกเราเนี่ยรู้ว่าคุณอยู่ในคุกเราจะต้องช่วยอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยปนัดดาถาม
ครับ
ไหนตอบปนัดดาดิ
จริงๆแล้วถ้าเขาไม่ทำผิดเนี่ยนะครับเขาไม่ต้องมาอยู่ในคุกแล้วเขาได้รับประกันตัวมาตั้งหลายครั้งแล้วผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่เคยไม่ไม่ได้รับสิทธิในการประกันตัวนะครับ
ไม่เกิดใครเกิด
คือเคยได้รับสิทธิ์มาแล้วแล้วก็เคยให้สัญญาแล้วว่าจะไม่เคลื่อนไหวจะไม่ทำกิจกรรมลบหลู่ดูหมิ่นอีก
ค่ะ แม่เมื่อมาแม่เมื่อมาให้สัญญาอาจารย์อาจารย์มาอืมอืมแล้วกลับมาไปทำอีก
นะครับ แล้วกลับไปทำอีกแล้ววันนี้เนี่ยศาลนัดฟังคำสั่งที่จะอ่านว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่โดยทางทนายคนเดิมเนี่ยแหละครับก็ใช้เหตุผลเดียวกับที่รุ้งปนัสยาได้รับการประกันตัวออกไป
ค่ะ อืม
นะครับว่าต้องไปศึกษาเล่าเรียนคือตอนนี้จะเป็นนักศึกษาดีแล้วอยากจะเรียนหนังสือ
ค่ะจะเรียนหนังสือค่ะ
นะครับแต่ว่าวันนี้นัดฟังคำสั่งก็เลยมีการเคลื่อนขบวนมาเรียกร้องให้ศาลปล่อยตัว
ค่ะ อีกคนที่อยู่จุฬานี่ก็เรียนนานเหมือนกันนะ
เรียนกันนานครับทุกคนทุกคนรักเรียนเรียนกันเกินสี่ปีหมดทุกคน
อ่า เออทำไมอ่ะเห็นว่าตอนเข้าก็เรียนเก่งไม่อยากออกไปทำงานเหรอ
ยังอยากเรียนไปเรื่อยๆมั้งครับ
อยากมีสถานภาพเป็นนิสิตนักศึกษาใช่ไหม
เป็นนักศึกษาเป็นชายจะได้ยังชี
อืมเวลาทำกิจกรรมอะไรจะได้ดูเป็นเด็กน้อยน่ารักน่าเอ็นดูใช่ไหมทั้งที่โตแล้ว
บางคนอายุเกินเฉลี่ยคนจบแล้ว
เห็นมันก่อนน้องคนนั้นบอกว่าอะไรใส่กำไลนี่รำคาญมากถ้ารำคาญก็ถอดออกแล้วเข้าไปอยู่ในคุกไงไม่ต้องรำคาญ
ฮะ ใช่เขาไม่ได้บังคับให้ใส่กำไลนะไปขอยอมรับเงื่อนไขเอง
อืมอืม ใช่ใช่แล้วยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองฉันถามว่าเรายกเลิกไอ้ไอ้กฎหมายหมิ่นประมาทมา ถ้าเรายกเลิกกฎหมายหมิ่นประมาทปุ๊บเนี่ยฉันจะเธอว่าเธอรู้ไหมพวกนี้โดนเละเลยนะ
เราก็ไม่ได้ยกเลิกนะครับ ครับ
เออคือเดี๋ยวนี้ไม่มีใครกลัวแล้วทัวร์ลงเนี่ย
ฮะ
ทุกต่างคนต่างมีทัวร์ของตัวเอง <laughs> ทัวร์ศูนย์เหรียญด้วยทัวร์ไม่มีละนะคะเอาละค่ะ <coughs> ทีนี้พวกนี้เนี่ยน่า <coughs> ประเด็นที่น่าสนใจคือว่า กิจกรรมเนี่ยนะคะเขาบอกว่าธงทิวพริ้วไสวนะมีป้ายมีกระดาษมีอะไรเขียนนะมีเครื่องเสียงมันต้องมีต้นทุนเธอ
ครับ ครับ ครับ
มันต้องมีต้นทุน
ใครประดิษฐ์มาให้
เออมันต้องมีต้นทุน
นะครับ
เหมือนอย่างกรณีที่ใน Twitter เนี่ยที่ร้อนแรงมากอ่ะผู้กำกับคนหนึ่งเขาเขียนไปถึงเพื่อนเขาที่ชื่อบุตร
ครับ ครับ
เขาบอกว่าบุตรมึงรู้หรือเปล่าว่าไอ้สลิ่มที่มันมาย้อมตัวกับเราเนี่ยไอ้สลิ่มที่คนหนึ่งที่เรียกว่าไฮโซไอ้สลิ่มอีกคนนึงอ่ะที่กูโดดถีบมันมันนั้น
ครับ
พวกนี้มันมาย้อมตัวเอ้ยอ่านมาใน Twitter
ยังไม่ได้อ่านนั้นเลยครับ
บุตรมึงรู้ป่ะไอ้สองตัวนี้มันมาย้อมตัวกับเรามาชุบตัวกับเรามาเป็นสลิ่มลูกชุบ บุตรมึงอย่ารับมันเข้ามาในพรรคเชียวเดียว
ตกลงไม่ใช่ลูกนัดนะเป็นลูกชุบ
ฉันก็นึกในใจว่าไอ้บุตรมันอยู่พรรคไหนวะ ฮะ มันอยู่พรรคไหนอ่ะพรรคมันยุบแล้วไม่ใช่เหรอ แต่พรรคใหม่ถ้าถ้าพูดกับบุตรอย่างเงี้ยแสดงว่าบุตรเข้ามามีบทบาทบงการในพรรคนี้ถูกป่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ผู้กำกับพูดเลยนะ
ฮะ
เออแต่ฉันไม่อยากพูดมากเดี๋ยวฉันโดนถีบ ขนาดไอ้มันถีบเลย
ไม่ใช่ถีบเลยพี่ตบสองทีแล้วค่อยที
ใช่ใช่เป็น step เป็น step เป็น step เอ้ยแต่เขาไปขึ้นศาลนะ
ครับ
เออเขาขึ้นศาลนะเขาเรียกความเสียหายเลยนะ
ฮะ
คืองานเนี้ยไม่ต้องรอรับอะไรละเรียกความเสียหายอยู่เนี่ยเพราะว่าฉันดูรูปการนั้นฉันดูทรงแล้วเนี่ยนะ
ฮะ
จากที่ทนายยืนเรียงเป็นตับวันนั้นที่บันไดศาลเนี่ยฉันดูทรงแล้วเนี่ยผู้กำกับชนะ
ฮะ
เออผู้กำกับชนะ
เพราะน่าจะเป็นแค่การทะเลาะวิวาทกันนะครับเพราะว่าถ้าตบจริงเนี่ยมันต้องมีหลักฐานชัดเจนกว่านี้
หมายถึงหน้าเนอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หน้าหน้ามันต้องมีเขียวมีบวมมีแตกมาบ้าง
แต่นี่ยังรองพื้นออกมาอยู่ได้นะ <laughs> เอาละมาดูเรื่องของคุณณัฐพลทีพสุวรรณและก็สกลทีพัทยากุล
ครับ
ที่เดินทางไปพบกับนายกรัฐมนตรีเข้าประตูหลังนะ
ครับ
เข้าประตูหลังนะแต่คนรู้ทั้งประเทศเลยเธอเออฉันก็บอกว่าน้องเอ้ยตั้งแต่น้องรถจอดแล้วเขาก็รู้กันแล้วเออเขาบอกแปลกใจมากเลยพี่สาวเข้าประตูหลังทำไมคนรู้ไปทั้งประเทศเลยพี่เขาบอกตอนที่รถจอดนะข้างนอกเขารู้กันหมดแล้วว่าพวกเธอไปวันนี้นายกค่ะก็ได้ต้องพูดถึงเรื่องการที่คุณสกลทีเนี่ยรองผู้ว่ากทมซึ่งเป็นผู้บริหารของพรรคพลังประชารัฐนะคะเข้าไปขอพบขอพบปุ๊บอีกวันนึงลาออกถูกไหม
ฮะ ครับ
วันนี้ขอพบวันรุ่งขึ้นลาออกขอพบวันพุธ
ฮะ ฮะ
พฤหัสเมื่อวานลาออกใช่ไหมเขาลาออกไปแล้วใช่ไหม
ครับ ลาออกแล้วครับลาออกเมื่อวานนี้ครับ
ลาออกเมื่อวานนี้ใช่ไหมขอพบปุ๊บลาออกปั๊บเลยเธอเอาไปฟังนายกรัฐมนตรีค่ะเรื่องสกลทีกับณัฐพลทีพสุวรรณไปขอพบนั้นมีนัยยะอะไรไหมคะ
ครับ ครับ
เกี่ยวอะเขามาอวยพรเรื่องวันอวยพรปีใหม่ แต่นะคนรู้จักคนคุ้นเคยก็เท่านั้นทำไมจะมองเป็นการเมืองไปหมดแล้วจ๊ะ
เขาไม่ได้มาขอให้สนับสนุน
แล้วผมสนับสนุนเขาได้ไหมล่ะ ได้ไหม
ขอคำแนะนำอะไร
แนะนำอะไรผมแนะนำอะไรล่ะผมไม่ใช่เป็นเรื่องของกลไกทางการเมืองก็ว่ากันไปข้อสำคัญคือการจะเป็นผู้ว่าเนี่ยต้องคือพูดอย่างเดียวไม่ได้หรอกนะ มันต้องมีผลงานปรากฏมานะต้องเคยทำงานสำเร็จมามาเนี่ยประชาชนจะได้เชื่อมั่นว่าแก้ปัญหาได้จริงเข้าใจไหมถ้าโดยหลักการทุกคนรู้หมดแล้วล่ะ นะจะแก้ปัญหาโน่นนี่ มันแก้ได้ไหมล่ะจริงๆมันแก้ได้เท่าไหร่รัฐบาลนี้แก้ปัญหามามากน้อยเท่าไหร่รู้หรือยังเรื่องน้ำท่วม เรื่องลดพื้นที่น้ำท่วมลงในกรุงเทพมหานครนอกคันกั้นน้ำในคันกั้นน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็ต้องลดไปเป็นส่วนๆนะนะ ให้มันเกิดผลน้อยที่สุดสั้นที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราแก้มาโดยตลอดนะการแก้ปัญหาเรื่องจราจรเรื่องต่างๆมันไม่ง่ายนะหรอกตราบใดที่ต้องอะไรทำทุกอย่างต้องอะไร รับฟังความเห็นประชาชนใช่ไหมล่ะไม่ใช่จะเปลี่ยนทุกหมดได้ทุกวันมันเป็นไปไม่ได้หรอก นี่คือประชาธิปไตยไง
ดูมีความเหมาะสมเป็นคนรุ่นใหม่ที่ยังคงทำงานไปได้จริง
แต่รุ่นใหม่รุ่นเก่าอะไรก็ได้แหละผมไม่รู้อ่ะก็เป็นเรื่องประชาชนเป็นคนเลือกเลยจ้ะ
เดี๋ยวมาดูกันรุ่นใหม่รุ่นเก่านะคะแต่ว่านายกรัฐมนตรีพูดถึงการที่สภาล่มบ่อยๆค่ะความกังวลของนายกมีอะไรบ้างที่สภาล่มบ่อยๆไปฟังค่ะ
สนับสนุน
ผมไม่ผมไม่ไม่กังวลนะนะคนกังวลก็คือเรื่องของสภาที่จะต้อง สามารถบริการให้ได้โดยทั้งพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะต้องช่วยกันนะวันนี้ผมก็เห็นสถิติเขารายงานมาว่า สมาชิกเข้าประชุมเท่าไหร่พรรคไหนเป็นยังไงใครเข้าใครไม่เข้าไม่เข้าเพราะอะไรผมก็ทราบแค่นั้นนะ นะ บางทีมันก็เป็นเรื่องของการเมืองอะนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยทำให้บ้านเมืองมันสงบสุขซะบ้างสินะฝ่ายบริหารทำงานคนเดียวไม่ได้แล้วฝ่ายที่ปฏิบัติก็ต้องช่วยกัน ผมไม่โทษใครนะ มันต้องร่วมมือกันในสิ่งที่เป็นประโยชน์ใช่ไหม ถ้าการทุกเรื่องมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไงใช่ปะสิ่งที่ทำอยู่มันก็หยุดชะงัก นะโครงการดีหลายอย่าง ก็สร้างความบิดเบือนไม่เข้าใจกันมากๆมันก็ไม่ไหวนอกสภานะ ในสภาผมไม่ไม่ไม่ไปยุ่งเขาอยู่แล้ว
เอาละทีนี้มาถึง